ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ
ปริมาณน้ำตกแม่สาเวลานี้นะครับ
ฉันก็เจอ
ปริมาณน้ำ
เรื่องราวร้ายๆเข้ามา
เยอะมากนะครับ น้ำป่าไหลหลากครับ วันนี้ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ
แต่ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
โอ้ยใครจะมาช่วยลุงเนาะ น้ำก็ท่วมอย่างเงี้ย แย่เลย โอ้ย
มีคนอยู่ไหมครับ มีคนอยู่ครับลุงลุง ลุงลุงเปิดประตูได้ไหมลุง อ๋อได้เดี๋ยวท่านอ๋อผมเปิดได้พอดี เป็นไงบ้างครับลุงตำรวจแม่ใจมาแล้ว
โอ้ยช่วยลุงด้วยโอ้ย้น้ำท่วมเนี่ยลุงไปไหนไม่ได้เลย
โอ อ๋อเดี๋ยวลุงไปกับผมมาครับนะครับลุง
โอ้ ขอบคุณมากเลยลูกโอ้
ได้เลย ได้ครับ
ย โอ้
ค่อยๆครับลุง
ขอบคุณมากเลยลูกโอ้
ครับ โอ้ลุงตัวหนักนะครับพี่เมืองมาเลยครับลุงตัวหนัก
โอ้ โอ้
โอ้ลุงครับใจเย็นครับเดี๋ยวเราต้องให้ลุง safe ที่สุด
ช่วยลุงด้วยช่วยลุงด้วยลูกเอ้ย
ครับ นี่ครับลุง
โอ้
เดี๋ยวผมคัดท้ายให้ครับลุงครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
มาเลยครับลุง ครับ โอเคครับลุง
โอ้ยขอให้จำเริญจำเริญนะลูกเอ้ย
ครับระวังหัวลุงระวังหัว
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากลูก
ครับ
ลุงไหวไหมครับ โอ้ยขอบคุณขอบคุณ ลุงไม่หนักนะ
ไม่หนักนะครับลุง
ขอบคุณมากเลยลูกโอ้ตำรวจไทยตำรวจแม่ใจใช่ไหมเนี่ย
ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
โอ้พี่ ดูเหนื่อยมากเลยครับพี่ ไม่ต้องท้อใจนะพี่ถือว่าเราช่วยชาวบ้านครับหนักนิดเบาหน่อยเราก็ยกได้ครับเราช่วยชาวบ้าน กินน้ำก่อนดีกว่าพี่ ครับพี่ครับผมรู้พี่เหนื่อยครับ